สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนชาวราศีพิจิกอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้อาจารย์นีน่า ทาโร่นะคะ ก็จะมาทำนายในหัวข้อของราศีเนาะ หัวข้อ เอ่อ คู่บุญคู่บารมีของคุณนะ นีน่าไม่ได้ลืมนะ แต่ว่าที่เหตุผลมาช้าเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเป็นวันที่ สิบสอง สิบสอง เนี่ยตรงกับวันพระ แล้วนีน่าต้องงด งดในการทำนายดวงชะตานะคะ โอเค แต่พอวันนี้วันที่ สิบสาม แล้วก็ช่วงนี้ตอนวันเนี้ยตอนเนี้ยสามทุ่มละ สามทุ่มแล้วก็รีบมาทำคลิปให้คุณทันทีนะ หลังจากที่แบบทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูดวงลูกศิษย์เรียบร้อยแล้ว นี่น่าต้องบอกก่อนนะว่า การอ่านดวงเนี่ยเป็นการอ่านดวงโดยทั่วๆไป ทั่วๆไป คนเป็นล้านคนจะไม่เจาะจงคุณเท่านั้นนะคะ เป็นการอ่านดวงทั่วๆไปนะ อย่าเพิ่งเหมารวมว่าเป็นดวงตัวเองนะคะ ก่อนอื่นขอแนะนำตัวเองก่อน ถ้าใครจะรู้ว่านีน่าเป็นใครมาจากไหนนะคะ ก็ เอ่อ เข้าไปดูที่เว็บไซต์ นีน่า ทาโร่ ออนไลน์ ดอท คอม ได้เลยนะคะ สนใจอยากจะดูดวงส่วนตัวเป็นพิเศษนะคะ ก็แอดนีน่า ทาโร่เข้ามาได้เลยนะ แอดนีน่า ทาโร่นะคะ โอเค ขอออกก่อนอื่นขอขอบคุณลูกศิษย์ทุกท่านก่อนนะคะ ที่เข้ามาดูช่องของอาจารย์นีน่านะคะ ที่มีคอมเมนต์น่ารักมาให้ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับนีน่ากับทีมงานนะคะ ได้ผลิตผลงานดีๆแบบนี้ออกมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเค ขอส่งต่อพลังงานดีๆนี้ให้กับพวกคุณด้วยเช่นกันนะคะ อ่า เดี๋ยวก่อนนะ สิบใบครบแล้วนะคะ เอ่อ เดี๋ยวนะ อ้อ ขอแจ้งประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ กรณีที่ลูกศิษย์ต้องการอยากจะทักเข้ามาดูดวงของกับนีน่า ตอนนี้ เอ่อ เดี๋ยวนะ คิวอ่ะ มันยาวไปถึงวันที่ เดี๋ยว กี่วัน ล่วงหน้าหกวัน ไม่ใช่สามวัน เอ่อ คลิปแรกๆนะนีน่าบอกว่าสามวันเนาะ แต่นี่คือมันยาวมาก ยาวไปแบบหกวันล่วงหน้าแล้วนะ กรณีที่ใครอยากจะดูดวงกับนีน่าน่ะ ขอนิดนึงก็คือ เอ่อ ถ้าต้องการดูแบบ แบบว่าโอนมาปุ๊บ ขอดูปั๊บอ่ะ มันไม่ได้นะ เพราะว่านีน่าล็อกคิวให้หลายๆคนไว้เรียบร้อย คิวมันยาวจริงๆ ยาวเรียงเป็นกระดานเลย มันจะไม่สามารถแทรกคิวให้ได้ ต้องบอกก่อนนะ นีน่าจะไม่แทรกคิวให้ใครทั้งนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเอาตามคิว ถ้าโอนวันนี้ปุ๊บ ก็ต้องเผื่อล่วงหน้าหกวันเลยนะ โอเค เออ อ่ะ เดี๋ยวขอดูใบแรกของคุณนะคะ เด็กถือเหรียญนะ เด็กถือเหรียญ แล้วก็คิงถือถ้วยนะคะ คุณเป็นคนที่อ่อนโยนนะ The Hangman นะคะ คุณเป็นคนที่อ่อนโยนมากๆ แล้วก็เป็นคนที่ขยันจริงๆ ขยันทำงานหาเงินมากเลยนะคะ เจ็ดถ้วย เดทนะคะ แปดไม้เท้า หนึ่งดาบ สามไม้เท้า คิงถือดาบนะคะ อุปสรรคเยอะจัง แล้วก็ราชินีถือไม้เท้า อุปสรรคค่อนข้างเยอะมากๆเลย คุณเป็นคนที่เก่งนะ เป็น เป็นคนที่ขยัน ขยันตั้งแต่เล็กจนโตอ่ะ คุณลำบากมาตั้งแต่เล็กจนโต คุณไม่ค่อยได้มีความสุขสบายเหมือนคนอื่นเขา สิ่งที่คุณหวังเอาไว้ว่า ฉันต้องมีแบบนี้ต้องได้แบบนี้เหมือนเขาน่ะ คือคุณต้องไขว่คว้าเอาเองมาตลอด จนคุณอายุถึงขั้นขนาดนี้แล้ว จนอายุขนาดนี้แล้ว คุณก็ยังคงต้องไขว่คว้าอยู่ตลอดเวลา ต้องบอกก่อนนะว่าของพิจิกดวงของพิจิกน่ะ ราศีบางคนต้องบอกก่อนว่าเป็นบางคนดวงของบางคนไม่ได้เจาะจงคุณคนเดียวนะ บางคนน่ะมีเจ้ากรรมนายเวรน่ะติดตามเป็นสัมภเวสีนะ อืม คือเจ้ากรรมนายเวรติดตามอยู่เป็นดวงจิตติดตามอยู่นี่น่าเห็นเป็นดวงจิตของของผู้ชายติดตามของคุณอยู่ อันนี้คือพูดเป็นบางคนนะ ไม่เจาะจง <laughs> แต่บางคนอาจจะไม่มีก็ได้นะคะ โอเคนะ โอเคตรงกันตามนั้น แล้วก็ราศีของคุณอะมีเด็กตามด้วย นอกจากจะมีวิญญาณผู้ชายตามยังมีเด็กตามด้วยนะคะ ยังมีเด็กตามด้วยนะ มีสองนะ มีสองดวงนะที่ตามนะ ไม่รู้ว่าเลี้ยงกุมารหรือเปล่านะ บางคนนะ หรืออาจจะเลี้ยงกุมารไว้ด้วยก็ได้นะคะ โอเค ทีนี้ขอดูให้ว่า เอ่อ เอาคู่บุญคู่บารมีของคุณก่อนเลยนะกันเนาะ คู่บุญคู่บารมีของคุณน่ะมีหรือเปล่า คุณน่ะมีคู่ แต่คู่ของคุณน่ะ ส่วนใหญ่มันมักจะเป็นคู่ที่แบบว่าผ่านการมีชีวิตคู่การแต่งงานมาแล้ว อืม เป็นคู่ที่แบบว่าไม่ได้โสดแบบซิงซิง เป็นคู่ที่แบบมีครอบครัวมาแล้ว มีคนรักมาแล้ว มีแบบมีบุคคลที่สามเข้ามาตลอด หรืออาจจะหมายถึงว่าดวงของคุณน่ะ มักจะแบบเอาตัวเองเนี่ยเข้าไปพัวพันผูกติดกับคนที่มีเจ้าของ คนที่มีคู่แล้วอ่ะ เป็นแบบนั้นนะพิจิกนะ เออ แล้วคู่ของคุณเนี่ยจะเป็นคู่บุญคู่บารมีหรือเปล่านะคะ โอเค เดี๋ยวนีน่าขอดูให้ เอ่อ คือนีน่ามองว่าคู่ของคุณนะ คนรักของคุณคนเนี้ยเขา อืม อาชีพ ถ้าเป็นเรื่องของอาชีพเหรอ ธุรกิจเนี่ย อาชีพของเขาเนี่ยน่าจะเป็นลักษณะที่เกี่ยวกับการใช้ภาษา การเจรจา การประชาสัมพันธ์ การ การพูดเป็นหลัก มองว่าเป็นอาชีพที่แบบเป็นใช้การพูดเป็นหลัก หรือเป็นอาชีพที่แบบเป็นธุรกิจที่ทำกับคนในครอบครัว เหมือนเป็นลักษณะแบบธุรกิจกงสีอ่ะ อืม มองว่าเป็นแบบนี้นะ อาชีพของเขาน่าจะมีประมาณนี้นะคะ แล้วก็เขาเป็นคนที่แบบ เป็นคนที่ไอเดียดี ความคิดดี บรรเจิดมากๆ ชอบอยากทำนู่นอยากทำนี่คิดเยอะมาก คือแบบวางแผนอยากทำอันนู่นอยากทำอันนี้หลายอย่าง แต่สุดท้ายก็คือไม่ได้ทำเลยสักอย่าง เพราะมัวแต่คิดไง มัวแต่คิดเนี่ย คือลักษณะคู่ของคุณจะเป็นแบบเนี้ย อืม แล้วเขาก็เป็นคนที่มองการไกลมากๆ เป็นคนมองการไกลอย่างที่นีน่าบอกมองการไกล แต่ว่าไม่ลงมือทำอะไรสักทีสักอย่างเลย มองว่าเป็นแบบนี้นะ โอเค อ่ะ ขอดูให้อีกทีนึงก่อน อืม ลักษณะนิสัยของเขาหรืออะไรยังไงเนาะ คู่บุญคู่บารมีของคุณนะ เขาเป็นคนที่แบบดูอารมณ์แบบลึกลับซับซ้อนนิดนึงนะ แต่ก็เป็นคนที่รักจริงนะ เป็นคนที่รักจริงมากๆ ถ้ารักใครคือรักจริงๆเลย รักเดียวใจเดียวไม่เผื่อใจให้ใคร โอเค แล้วเขาก็เป็นคนรุนแรงนิดนึง รุนแรงในที่นี้หมายถึงว่าเป็นคนที่ใจร้อนน่ะ ใจร้อน เป็นคนที่ ใจร้อน เป็นคนที่กล้าหาญ เป็นคนดูแบบกล้าลุยทุกๆสถานการณ์ เออ เป็นคนที่เอาจริง เอาจังกับทุกๆเรื่อง เป็นคนที่มีความทะเยอทะยาน เวลาที่เขาตัดสินใจทำอะไรคือต้องตัดสินใจด้วยความรุนแรง บางทีแบบไม่ใช่รุนแรงถึงขั้นแบบตีกันไม่ใช่นะ แค่แบบว่า คือถ้าจะทำอะไรคือจะได้อะไรคือต้องได้ มองว่าเป็นแบบนี้ คืออยากได้อะไรคือต้องได้ เพื่อให้สิ่งที่ตัวเองมันบรรลุตามที่ตัวเองต้องการ แล้วก็เป็นคนที่ เป็นคนที่ เอ่อ เป็นคนที่หัวแข็ง เป็นคนที่พูดเอาใจใครไม่เป็น ประจบเอาใจใครไม่เป็น ทำอะไรคือตามจริงจังหนักแน่น ถ้ารักใครคือรักจริง แต่เป็นคนที่ เอ่อ ค่อนข้างเย็นชานิดนึงนะ ต้องบอกก่อนว่าเป็นคนที่เย็นชานิดนึง อืม อาชีพของเขาเหรอ อาชีพของเขาคือนีน่ามองว่า อาชีพของเขาน่าจะเป็นลักษณะเป็นเหมือนตำรวจ ทหาร เป็นช่าง เป็นวิศวะ เป็นทนาย อะไรประมาณนี้นะคะ มองว่าเป็นแบบนี้นะ น่าจะเกี่ยวข้องงานแบบนี้เนาะ เออ เอ่อ ธาตุ ถ้าเป็นธาตุก็จะเป็นธาตุลม ธาตุลม ธาตุน้ำ ธาตุไฟได้หมดเลย ธาตุลม ธาตุน้ำ ธาตุไฟนะคะ ได้เหมือนกัน ได้หมดเลยเนาะ มองว่าเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่อารมณ์แบบดูลึกลับ ดู เอ่อ ซับซ้อนนิดนึง เป็นคนที่ดูมีเสน่ห์ เป็นคนที่ดูมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามมากๆ คือลักษณะของเขาจะเป็นประมาณนี้นะคะ อืม เขาเป็นคนที่มุ่งมั่นนะ แล้วก็เป็นคนที่แบบว่าชอบวางแผนอะ ชอบวางแผนแบบในเรื่องของงาน วางแผนดีมาก เป็นคนที่มองการไกล ไม่ชอบ เอ่อ เขาชอบใช้สมองในความคิด ชอบใช้ ใช้สมอง ใช้ ชอบใช้ความคิด มาก มาก มากกว่าการใช้แรงกายของตัวเอง เขาเป็นคนที่ชอบคิด คิดนู่น มีแผนเยอะ แต่ว่าไม่เอาตัวเองลงไปทำนะ แต่จะให้คนอื่นทำแทนซะมากกว่า นี่นิสัยของเขานะ อืม เป็นคนลักษณะประมาณนี้เลยนะคะ โอเค ขอดูอีกซิ อ่า นี่คือลักษณะคู่แท้ของคุณนะ ที่จะคุณจะได้เจอเป็นคู่บุญคู่บารมีของคุณนะ ปีนี้คุณเจอหรือยัง บางคนเจอแล้วนะ ปีนี้คุณเจอหรือยัง บางคนเจอแล้วนะคะ มองว่าเจอแล้ว แต่ว่ายังลังเลใจอยู่ เอ้ย ใช่หรือเปล่า ว่าจะเข้ากันได้หรือเปล่า ว่าอะไรอย่างเงี้ย เออ มองว่าเจอแล้วนะ เจอแล้วนะ โอเค อ่ะ ขอดูซิ ทีนี้ เอ่อ ขอดูจากกองนี้นะคะ เป็น Oracle เนาะว่า เอ่อ ท่านอยากจะบอกหรือจะแนะนำอะไรคุณหรือเปล่านะคะ อยากจะบอกหรือว่าอยากจะแนะนำอะไรคุณหรือเปล่านะ อืม ดูซิ มีอะไรอยากจะแนะนำคุณบ้างหรือเปล่า ขอดูใบแรกของคุณนะคะ คู่ของคุณนะ หรือตัวคุณก็ได้นะคะ อาจจะหมายถึงตัวคุณก็ได้ แล้วแต่ไพ่อยากจะบอกอะไรนะคะ โอเค เออ อะไรเนี่ย เดี๋ยวนะคะ เหมือนที่นีน่าบอกอะ ชีวิตรักของคุณน่ะ มัน มันคลุกเคล้าไปทุกอย่างเลย คลุกเคล้ามันเป็นเหมือนแบบ เป็นคนมีรสชาติ ดูกลมกล่อมบ้าง อาจจะดู ดูหวานบ้าง ดูขมบ้าง มันก็แล้วแต่คำว่ารสชาติ ซึ่งแล้วแต่คุณจะตีความหมายว่ายังไง แต่นีน่ามองว่าคุณกับเขาน่าจะเป็นคู่ที่เหมาะสมแล้วก็ลงตัวกันมากๆ คุณมองดูที่หัวใจ หัว หัวใจตรงเนี้ย เห็นไหม เห็นภาพไหมตรงหัวใจเห็นไหม อ่ะ เห็นหัวใจไหม วางอยู่ใกล้ๆแก้ว แก้ว ใกล้ๆแก้วน้ำแก้วชา คือนีน่ามองว่าคุณพยายามเติมเต็มความรักของคุณ ให้มันดูมีชีวิตชีวา ให้มันรู้สึกว่ามันอร่อยขึ้น ให้มันดูกลมกล่อมขึ้นน่ะ นีน่ามองเป็นแบบนี้นะ อืม อ่ะ ชีวิตคู่ของคุณมันน่าจะไม่ได้โดดเดี่ยวหรอก มีคู่อยู่แล้วที่นีน่าบอกเมื่อสักครู่ มันเติมความรักให้กันเยอะๆ มันเติมความรักให้กันบ่อยๆ หรือแม้กระทั่งเรื่องของบุญ สายบุญก็มาด้วยนะ เติมความรักให้กันบ่อยๆ เติมพลังงานดีๆให้กันบ่อยๆ เรื่องของความรักเองก็เหมือนกันนะคะ แล้วก็คุณมองว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่พิเศษมากสำหรับคุณ แล้วคุณก็มองว่าเขาเนี่ยดูโดดเด่นกว่าคนอื่นด้วยซ้ำในสายตาของคุณนะ คือนีน่ามองว่าถ้าเราจะรักใครสักคนหนึ่งเราก็ต้องมองว่าเขาน่าจะโดดเด่นกว่าคนอื่นแหละ คนอื่นไม่ในในสายตาของคนอื่นนะฉันแบบไม่สนหรอก ฉันสนแต่แค่คนเธอคนเดียวแค่นั้นแหละ แล้วก็ตัวของคุณเองน่ะ นีน่ามองว่าคุณเองก็เป็นคนที่โดดเด่นมากๆในทางสังคมเหมือนกัน คุณเป็นคนที่โดดเด่นไม่ว่าคุณจะทำอะไรอ่ะ คือคุณจะเด่นมากๆ จะมีหลายๆสายคู่ เอ่อ หลาย หลายๆสายตา หลายๆคู่ที่เขามองดูคุณอยู่ว่าคุณโดดเด่นจริงๆ แล้วก็คุณเป็นเหมือนที่น่าบอก เป็นลักษณะเหมือนแบบเป็นหงส์อะ เป็นหงส์อยู่ในฝูงกา ประมาณเนี้ย ต้องเทียบว่าเป็นหงส์นะ ไม่ใช่กา โอเค คุณดูโดดเด่น แม้กระทั่งเขาเองก็เป็นคนที่โดดเด่นเหมือนกันนะคะ ในทางสังคม อืม คุณเนี่ย เป็นคนที่จิตใจแบบใจเย็นมาก แล้วก็มองโลกในแง่ดีมากๆ ทุกอย่าง ทุกอย่างเลย คือทำไมเป็นลักษณะเหมือนแบบ คือนีน่ามองว่า คุณเนี่ย เป็นคนที่รักตัวเอง เป็นคนที่รักตัวเอง แล้วก็เวลาที่คุณเผชิญเรื่องอะไรก็ตาม หรือคุณเจออะไรก็ตาม ไม่ว่าคุณจะเจอคู่แท้หรือเป็นไม่ใช่คู่แท้ก็ตาม นีน่ามองว่าคุณก็เปิดโอกาสนะ เปิดโอกาสให้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตอยู่ตลอดเวลา คุณไม่เคยปิดกั้นตัวเองด้วยซ้ำนะคะ ไม่เคยปิดกั้นตัวเองด้วยซ้ำนะ คุณต้องมีคู่แน่นอน เห็นไหม คุณต้องมีคู่ของคุณแน่นอนนะคะ แล้วก็เป็นคู่ที่เหมาะสมกันมากๆด้วยเห็นปะ เออ นะคะ คู่ของคุณมาแล้วนะคะ คุณแค่ เปิดใจ เปิดใจแล้วก็ทำใจของตัวเองนะคะ ให้มันแบบลอยไปตามสายลม ไม่ต้องบีบบังคับตัวเอง ไม่ต้องปิดกั้นตัวเอง ถ้าใครมาก็ ถ้ามีใครเข้ามาก็เปิดใจลอง ลองดูแล้วกันนะ อืม ปล่อยตัว ปล่อยใจ ปล่อยกาย ให้มันสบายสบาย พลิ้วไปตามลมนะคะ ไม่ต้องต้านลมนะ ไม่ต้องต้านลมอะไรทั้งนั้นเลยนะคะ ทำใจให้สบายมากที่สุดแล้วคู่ของคุณจะเข้ามาเองนะ อืม คุณสักวันหนึ่งคุณจะได้เจอคู่ของคุณแน่นอน นะคะ และคุณจะได้อยู่ดูแลเขาใช้ชีวิตกับเขาแน่นอนนะ อาจจะบางคู่อาจจะได้เจอกันในสถานที่ที่แบบว่าเป็นธรรมชาติ เป็นสวนสาธารณะ เป็นภูเขา เป็นเหมือนแบบไปเที่ยวป่าเดินป่าแล้วเจอกันอะไรประมาณนี้ บางคนบอกว่าโอ๊ยอาจารย์หลงป่าด้วยกันเหรอคะ แล้วไปไปจะรักกัน ก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันเนาะ <laughs> เออ อาจจะเป็นลักษณะเหมือนแบบ คือเหมือนกับว่า เออเขาเรียกว่าไง คือสเปคสไตล์มันคล้ายๆกัน อย่างเช่นแบบฉันชอบเดินป่าเที่ยวตามเขา ไปตั้งแคมป์ ไปแบบ ไปตั้งแคมป์ ไป กางเต็นท์นอนแคมป์อะไรอย่างเงี้ยเหมือนกัน แล้วจะไปเจอกันอะไรอย่างเงี้ย พูดคุยกันถูกคอกันถูกใจกันอะไรประมาณนี้นะคะ อ่า คุณมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองดูแลคุณแล้วก็จับมือไปกับคุณ อีกอย่างหนึ่งนะ ท่านอะบอกว่าเดี๋ยวท่านจะนำพาคู่แท้คุณอะมาเจอคุณแน่นอน ไม่ต้องกังวลนะคะ ไม่ต้องกังวลนะ คุณมีโอกาสได้เจอแน่นอน เจอจริงๆ และเลือกใครแค่นั้นเอง เจอแน่นอนค่ะ คุณจะได้เจอกันในท่ามกลางธรรมชาติ คุณจะได้เจอกันในที่ที่แบบเป็นเหมือนธรรมชาติ ได้เจอกัน ไม่ใช่ไปเจอกันในแบบ เอ่อบางคนอาจจะเจอกันในที่ทำงาน เป็นเพื่อนร่วมงานอะไรเงี้ยค่ะ หรืออาจจะบางคนแบบว่า ไปเที่ยวตามที่นีน่าบอกไปเที่ยวตามป่าตามเขาไปแคมปิ้งอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไปรู้จักกันจากที่แบบมีคนใกล้ตัวแนะนำให้รู้จักกันนะคะ คุณสองคนจะได้เจอกันนะ อืม โอเค อันนี้คือชาวราศีพิจิกนะคะอ่ามีประมาณนี้นะคะ คือทั้งทั้งหมดทั้งมวลสิบใบเนี่ย คือนีน่าก็ เอ่อ ส่งส่งความรู้สึกดีๆ ส่งต่อความรู้สึกดีๆ เขาเรียกว่า เอ่อ เอาความรู้สึกดีๆก่อนนอนไปฟังพลังงานบวกๆนะคะ ประมาณนี้เนาะ รู้สึกว่าเป็นข่าวดีนะ ของคำว่าคู่บุญคู่บารมีของคุณ ยังไงคุณก็ได้เจอคู่แท้ของคุณแน่นอน เพราะว่าจากที่น่าหยิบไพ่ขึ้นมาเนี่ย จากที่หยิบไพ่ขึ้นมาสิบใบน่ะ ยังไงคุณก็ได้เจอ บอกเลยว่ายังไงคุณก็เจอนะคะ เห็นไหมอ่ะ โอเค อันนี้คือข่าวดีของชาวราศีพิจิกนะ มีประมาณนี้ เดี๋ยวขอดูหน่อยสิ อืม ไม่รู้ว่ากี่นาที ไม่รู้ว่ากี่นาที แต่รู้แค่ว่าดีแน่นอนนะคะ โอเค ถ้าอย่างนั้นนะคะ นีน่าก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีพิจิกนะคะ ขอให้เจอคู่แท้ของคุณเร็วๆนี้นะคะ แล้วก็หมั่นรักษาถือศีลกันให้ครบ ห้า ข้อด้วยนะคะ มันจะเป็นเกราะป้องกันให้กับคุณได้เป็นอย่างดีนะคะ ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะ โอเค อ่ะ ก็มีประมาณนี้ในค่ำคืนนี้นะคะ ขอเอาเจอกันเลย โอ้ย รู้สึกว่าลิ้นพันกันละ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ไปแล้วนะ ไปนอนแล้วนะ สามทุ่มครึ่งละ ลิ้นพันกันละ บ๊ายบาย